บทบาทของกรมการพัฒนาชุมชนในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือ OTOP กรมการพัฒนาชุมชนมีภารกิจในการส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคงด้วยการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนรวมกลุ่มระดมทุนเพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้การพัฒนาอาชีพการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นและการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนซึ่งกรมได้ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพของประชาชนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ให้กลุ่มสามารถบริหารจัดการตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับวิถีชีวิตของแต่ละหมู่บ้านและชุมชน แก้ปัญหาชุมชนด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมทั้งภาครัฐและประชาชน สร้างพลังแห่งการพัฒนาที่สามารถพึ่งตนเองได้ส่งเสริมการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และการออมทรัพย์เพื่อเป็นแหล่งทุนของตนเองเพื่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขของประชาชน การทำงานของรัฐบาลตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ เก้า ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งยั่งยืนมีเสถียรภาพตลอดทั้งแก้ไขปัญหาความยากจนด้วยการบริหารจัดการที่ดีในสังคมไทยทุกระดับ ประกอบกับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการสร้างรายได้เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนและสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน รัฐบาลจึงจัดให้มีการดำเนินงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือ OTOP ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีจุดมุ่งหมายให้ชุมชนได้ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการพัฒนาสินค้าและให้ภาครัฐสนับสนุนช่วยเหลือด้านความรู้เทคโนโลยีทุนการบริหารจัดการเชื่อมโยงสินค้าจากชุมชนสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ รัฐบาลได้กำหนดระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยคณะกรรมการอำนวยการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง สร้างงานและเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชน สอง เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน สาม ส่งเสริมการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น สี่ ส่งเสริมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ห้า ส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของชุมชนและตั้งคณะอนุกรรมการดำเนินงาน ประกอบด้วยผู้แทนจากหน่วยงานภาคีร่วมขับเคลื่อน OTOP ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคดังนี้ ส่วนกลางประกอบด้วยคณะอนุกรรมการบริหารและคณะอนุกรรมการส่งเสริมการผลิต คณะอนุกรรมการส่งเสริมการตลาดคณะอนุกรรมการมาตรฐานและพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ ส่วนภูมิภาคประกอบด้วยคณะอนุกรรมการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์จังหวัด คณะอนุกรรมการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ระดับอำเภอ ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการคณะกรรมการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แห่งชาติและเป็นอนุกรรมการบริหารการผลิตการส่งเสริมการตลาด มาตรฐานและพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ อนุกรรมการและเลขานุการในคณะอนุกรรมการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ระดับภูมิภาคและอนุกรรมการและเลขานุการในคณะอนุกรรมการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ระดับจังหวัดและอำเภอจนถึงปัจจุบัน งานหลักสำคัญที่ดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างเศรษฐกิจฐานรากประกอบด้วย งานต้นน้ำสร้างและพัฒนากลุ่มให้ใช้ทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่น ลงทะเบียน OTOP และคัดสรรคัดแยกจัดหมวดหมู่ OTOP งานกลางน้ำพัฒนาผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP และผลิตภัณฑ์ งานปลายน้ำส่งเสริมช่องทางการตลาด จากข้อมูลการลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ที่มาลงทะเบียนจำนวน สี่หมื่นหกร้อยเก้าสิบสี่ ราย และผลิตภัณฑ์จำนวน แปดหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบแปด ผลิตภัณฑ์ ดังนี้ หนึ่ง ที่มาของผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ผู้ประกอบการรายเดิมมากกว่ารายใหม่ดังนี้ สอง ประเภทของผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ส่วนมากเป็นประเภทกลุ่มผู้ผลิตชุมชน รองลงมาผู้ผลิตชุมชนเป็นเจ้าของรายเดียวและผู้ผลิตวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมดังนี้ สาม ประเภทผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เป็นประเภทของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก รองลงมาคืออาหาร ผ้า และเครื่องแต่งกาย สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร และเครื่องดื่ม ดังนี้ สี่ จำแนกผลิตภัณฑ์ตามหลักควอดแลนต์ ผลิตภัณฑ์ส่วนมากเป็นประเภทกลุ่ม ดี คือปรับตัวสู่การพัฒนา รองลงมากลุ่ม ซี พัฒนาสู่การแข่งขัน กลุ่ม เอ คือดาวเด่นสู่สากล และกลุ่ม บี คือการอนุรักษ์สร้างคุณค่าดังนี้ การดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน รับผิดชอบในเรื่องการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ กลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนา หรือกลุ่มดีเป็นหน้าที่หลัก และต้องมีการสนับสนุนด้านการจัดจำหน่ายสินค้า เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนด ให้เกิดความยั่งยืนในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างต่อเนื่อง กรมการพัฒนาชุมชนจึงให้ความสำคัญกับ หนึ่ง การพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างมูลค่า การต่อยอด เรื่องมาตรฐาน รูปแบบ และบรรจุภัณฑ์ การสร้างตราสินค้า เรื่องราวผลิตภัณฑ์ สอง ใช้กระบวนการส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP จากเครือข่ายองค์ความรู้ ซึ่งประกอบด้วยสถาบันการศึกษา หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ปราชญ์ชาวบ้านผู้ทรงคุณวุฒิ ในการนำองค์ความรู้ที่มีอยู่มาผสมผสานบูรณาการกับการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่มาจากภูมิปัญญาดั้งเดิมให้ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งคงความเป็นเอกลักษณ์และมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด สามารถสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นและชุมชน สาม การฝึกกระบวนการคิดแบบสร้างสรรค์ให้กลุ่มผู้ผลิตชุมชนได้ใช้ความคิดในการสร้างสรรค์งานตามนโยบายของรัฐบาล แนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy เพื่อสร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ชุมชนให้มีความโดดเด่น หลากหลาย และยากต่อการแข่งขัน ซึ่งจะช่วยสร้างมูลค่าจำหน่ายได้มากขึ้น สี่ เพิ่มช่องทางการตลาด โดยการเพิ่มนโยบายการตลาดเชิงรุก เช่น OTOP สานสัมพันธ์สองแผ่นดิน OTOP ภูมิภาค ศูนย์แสดงจำหน่ายและกระจายสินค้า OTOP OTOP To the Town เป็นต้น สำหรับการสนับสนุนกลุ่มที่มีความพร้อม และมีศักยภาพที่สูงขึ้น คือกลุ่ม A B และ C มีหน่วยงานตามโครงสร้างคณะกรรมการอำนวยการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แห่งชาติ รับผิดชอบสนับสนุนอยู่แล้ว